สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda SCOOPY I นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของลูกศิษย์ ที่เพิ่งจะเรียนจบไปเมื่อรุ่นที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบเช้ารอบบ่าย คือลูกศิษย์เนี่ยนะครับใช้รถ Honda SCOOPY I คันนี้อยู่ แล้วก็เคยขับรถคันนี้มาที่โรงเรียน ก็มาเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนเฟืองท้ายอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เรียนเรื่องของการผ่าเครื่อง ลูกศิษย์ก็อาศัยช่วงวันหยุดช่วงว่างๆเนี่ยนะครับ ไปรื้อรถ Honda SCOOPY I รถตัวเองออกมา แล้วก็ทำการผ่าเครื่อง หลังจากผ่าเครื่องเสร็จแล้วประกอบกลับเข้าไปก็ปรากฏว่า จากรถที่มันเคยติดใช้งานได้อยู่นะครับกลายเป็นรถที่สตาร์ทไม่ติด นะแล้วตัวเองเนี่ยก็งมอยู่หลายวันนะครับ ว่าทำไมรถที่มันดีๆอยู่แล้วก็หลังจากผ่าเครื่องแล้วมันสตาร์ทไม่ติด นะก็ไม่ได้มาปรึกษาครูอย่างเป็นทางการอะไรนะครับก็แค่สงสัยว่า เห็นหายไปหลายวันอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยจากนั้นลูกศิษย์ก็ ตรวจสอบแก้ไขไปเรื่อยมันก็ยังไม่ติด ลูกศิษย์ก็เลยไปจัดการนะครับซื้อชุดขดลวดนี้มาใหม่ อ่าเห็นเขามาคุยกับครูตอนหลังจากเขาทำรถติดแล้วว่า ราคาก็เกือบเกือบพันหนึ่ง อันนี้คือตามที่เขาแจ้งครูมานะเกือบเกือบพันหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าพอใส่ชุดนี้เข้าไปเนี่ย รถมันก็สตาร์ทติดได้เป็นปกติ เขาก็เลยเอาไอ้ขดลวดชุดเนี้ย นะแล้วแต่บางท่านจะเรียกมัดไฟเรียกสเตเตอร์เรียกฟิวคอยอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกกันไป เอามาบริจาคให้ครูไว้เป็นสื่อการสอน นะครับ ทีนี้ข้อสงสัยก็คือว่า ทำไมพอเขาเปลี่ยนชุดนี้ไปแล้วเนี่ยรถมันติดแต่ตอนประกอบของเก่าเข้าไปมันไม่ติดนะพอเขาเอามาบริจาคให้ครูเสร็จปุ๊บครูก็เอามาพิสูจน์ให้เขาดูว่า สาเหตุที่มันไม่ติดเพราะอะไรอ่าเดี๋ยวครูจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยนะครับ อ่านะครับ อ่าขดลวดชุดนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการจุดระเบิดนะครับเพราะว่า มันเป็นรถหัวฉีดอันเนี้ยมันจะเป็นขดลวดไฟชาร์จ อ่าแต่ตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยมีมีส่วนกับการสตาร์ทติดหรือไม่ติดตัวเนี้ยนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับหลักๆถ้าอยู่ในรถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเราเรียกว่าตัว pulser coil แต่ถ้าเกิดท่านที่ติดตามครูมานานเนี่ยเวลามาเรียนกับครูครูจะบอกนักเรียนว่าอะไหล่ตัวเดียวกันเนี่ยแต่มันมีชื่อได้หลายชื่อบางบริษัทหรือบางตำราเนี่ยจะเรียกตัวนี้ว่า Pick Up Coil เพราะฉะนั้น Pulser Coil กับ Pick Up Coil คืออะไหล่ตัวเดียวกัน แต่พออุปกรณ์ตัวเนี้ยไปอยู่ในรถที่จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด ถ้าเรียกให้ถูกต้องนะครับเขาเรียกว่าตัว ซี เค พี Sensor นะ Crankshaft Position Sensor Sensor เช็คองศาหรือมุมของเพลาข้อเหวี่ยง แต่ถ้าเกิดเราจะเรียกว่าเป็น Pulser Coil ตำรวจเขาก็ไม่ได้จับเราก็เรียกของเราไป อ่าเพราะฉะนั้น ย้ำนะครับถ้าอยู่ในรถหัวฉีดเขาเรียกว่าตัว ซี เค พี Sensor พอลูกศิษย์เขามาบริจาคให้ครูครูก็ถามว่า ก่อนเปลี่ยนเนี่ย ได้เช็คไหมว่าเสียหรือไม่เสียเพราะตอนเรียนเนี่ยคือครูก็สอนเรื่องมัลติมิเตอร์ไป นะครับ เขาก็บอกว่าเขาก็เช็คเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เช็คโดยละเอียด อ่าเช็คโดยละเอียดเป็นอย่างไรนะครับให้เราสังเกตปลั๊กปลั๊กคู่นี้นะครับปลั๊กคู่นี้จะมีสายอยู่สองเส้น นะจะเป็นสายสีเหลืองกับสายสีขาว นะครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นขาวล้วนๆอันนี้นะเท่าที่ดูนะครับเป็นเหลืองกับขาว อันเนี้ย คือปลั๊ก คู่ของตัว ซี เค พี Sensor ทีนี้เวลาเช็คคือเราต้องมีมัลติมิเตอร์พื้นฐานนะครับมัลติมิเตอร์อันนี้คือครูเช็คให้ดูคร่าวๆนะครับคือไม่ได้เอาค่ามาตรฐานอะไร อันนี้มันเป็นมิเตอร์ของเทียม เดี๋ยวครูจะปรับมิเตอร์ตัวเนี้ยไปที่ <coughs> R R คูณสิบ R คูณสิบ ถ้าเอาตามมาตรฐานเลยนะครับคือต้อง zero โอห์มหรือเซตศูนย์แต่นี่คือแค่คร่าวๆนะครับอ่าครูก็ลอง zero ให้ดูพอประมาณโอเคนะเข็มขึ้นนะ หลังจากนั้นให้เราวัดนะครับให้เราวัดที่ปลั๊กที่มีสายสีเหลืองกับสีขาวอ่าครูวัดนะครับ แล้ววันนั้นที่เขามาให้ครูคือครูก็มาอธิบายให้เขาดูนะครับ ขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นพอมันไม่ขึ้นปุ๊บ เขาก็เข้าใจว่าไอตัว ซี เค พี sensor เนี่ยหรือ Pulser Coil ที่เราเรียกเนี่ยมันเสีย เจ้าของรถก็คือลูกศิษย์ครูเนี่ยแหละ ก็เลยไปซื้อไปเบิกไอตัวขดลวดตัวเนี้ยมาใหม่ แล้วพอประกอบกลับเข้าไปก็ตามที่ครูเล่าให้ฟังคือรถสตาร์ทติด นะแต่พอเขาเอามาบริจาคให้ครู ครูก็บอกว่าเวลาคุณเช็คเนี่ยนะครับ คือคุณต้องเช็คให้ครบ คือลำดับแรกเลยเรายังไม่ได้รื้อขดลวด เรารื้อเปลือกรื้อชุดสี เราเช็คที่ปลั๊กก่อน เช็คที่ปลั๊ก พอเช็คที่ปลั๊กไม่ขึ้น ก็ไม่ได้บอกว่า pulser หรือ ซี เค พี มันเสีย อ่ะเราก็รื้อมันออกมา หรือถอดล้อแม่เหล็กออกให้เห็นตัว pulser หรือตัว ซี เค พี อ่ะทีนี้ดูใหม่นะอ่ะทีนี้พอเราถอดล้อแม่เหล็กออกหรือเปลือกหรืออะไรออกนะครับ เราเห็นตัว ซี เค พี เดี๋ยวดูนะครับ ครูจะแตะไปที่ขั้วมัน แตะไปที่ขั้วมันโดยตรง
ขึ้น
เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
ขึ้น ก็แสดงว่าคันนี้นะ พูดถึงคันนี้นะครับ ตัว ซี เค พี มันไม่ได้เสีย แต่ทำไมพอเราวัดที่ปลั๊กมันไม่ขึ้น ก็สันนิษฐานต่อไปว่าสายจากตัว ซี เค พี มาที่ปลั๊กขาด แล้วเส้นไหนขาด อ่ะ เราดูต่อไป เดี๋ยวครูวัดที่สายเส้นสีขาวก่อนนะครับ สีขาว อ่ะ จะลำบากหน่อยนะ สีขาว อ่ะ แล้วครูแตะนี่นะฮะ สายสีขาวที่เข้า ซี เค พี ขึ้นไหมครับ
ขึ้น ขึ้น
ขึ้น แสดงว่าสายเส้นสีขาวไม่ขาด อ่ะ ทีนี้ครูย้ายไปเส้นสีเหลือง แล้วครูแตะที่สายสีเหลือง ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น แสดงว่าสายสีเหลืองขาด แล้วขาดตรงไหนนะวันนั้นนะครับ พี่ปุ้ยเป็นคนถ่าย พี่ปุ้ยเป็นพยานอยู่นะครับ ครูก็บอกว่าสายเนี่ยมันขาดใน คือตอนที่เขาเอามาให้เนี่ย ไอตัวฉนวนหุ้มดำๆเนี่ย มันหุ้มกันอยู่แบบมิดชิดอย่างนี้นะ ไม่ได้เห็นอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะหุ้มสนิทเลย แล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มีตัวห่วงตัวเนี้ยลูดลัด แล้วตรงเนี้ยมันตึงมันถูกบีบตึง แล้วปรากฏว่าพอเขาไปถอดออกมาแล้วใส่กลับเข้าไปเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับรถมันคงมีการขับไปแล้วมันดิ้นมันสั่นสะเทือน สายตรงเนี้ยสายสีเหลืองเนี่ยมันขาดใน แต่เรามองไม่เห็นนะครับเพราะว่าอย่างที่ครูบอกว่ามันจะมีปอกหรือมีไอ้ฉนวนสีดำเนี่ยหุ้มอยู่อย่างมิดชิด พอวันนั้นพอเขามาบริจาคให้ครูเนี่ยคือครูก็มาอธิบายมาสาธิตเขาเสร็จเรารู้แล้วว่าสายสีเหลืองมันขาดตัว ซี เค พี หรือตัว pulser ไม่ได้เสียครูก็เลยมาไล่ลองดึงดู ปรากฏว่าพอลองดึงเนี่ยก็คือเราจะดึงตามเนี่ย นะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่อยู่ในลักษณะคือสายเนี่ยมันจะต้องมีการงอหรือพับก็ปรากฏว่าพอลองดึงปุ๊บ เนี่ยครับก็เจอครับสายมันขาดใน เพราะนั้นในในกรณีที่มันขาดไปเลยคือมันไม่ต่อวงจรให้เลยคือยังไงมันก็สตาร์ทไม่ติด แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มันขาดอยู่อ่ะสมมุตินะตอนตอนยังไม่ได้เอารถไปวิ่งติดเครื่องมันแตะกันอยู่รถคุณสตาร์ทติด พอขี่ไปเกิดการสั่นสะเทือนมันตัดวงจรมันจะวูบดับพอกระเทือนกระเทือนต่อติดอ่ะรถสตาร์ทติดกระตุก นะก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าสัญญาณ ซี เค พี เนี่ยมันแจ้งไปที่กล่องแบบต่อบ้างไม่ต่อบ้างมามาหายหายขาดขาดประมาณนั้นแต่ของเขาคันนี้คือมันขาดในไปเลยคือมันไม่ต่อเพราะนั้นเขาสตาร์ทเลยคือยังไงมันก็ไม่ติด โอเคนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า ซี เค พี เขาไม่ได้เสีย อ่ะ เดี๋ยวครูแตะที่สายสีเหลือง ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตต้องใช้มืออย่างนี้นะครับ อ่ะจะจะลำบากนิดนึงแต่ท่านดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับ
สายไม่ขาด
อ่าสายตรงนี้จากปลั๊กมาที่ตรงจุดที่มันขาดตรงเนี้ยไม่ขาดนะ อ่ะเดี๋ยวครูจะย้ายมาตรงนี้นะแล้วไปที่สายที่ตรงตัว ซี เค พี นะครับเดี๋ยวมือครูจะบังเราหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้มือจับไว้นะครับ สีเหลืองนะ อ่ะครูแตะนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ
เข็มขึ้นอยู่
อ่า เพราะฉะนั้นคันนี้ก็คือครูสรุปว่าสาเหตุที่จากรถที่มันสตาร์ทติด แล้วพอเขาลื้อออกมาเพราะว่ากำลังไฟแรงกำลังร้อนวิชาอยู่นะครับลื้อออกมาเสร็จประกอบกลับเข้าไปแล้วรถสตาร์ทไม่ติดเพราะสาย ซี เค พี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า pulser เนี่ยสายเส้นสีเหลืองมันขาด พอครูพิสูจน์ได้เสร็จครูก็บอกว่าถ้าในกรณีรถคันเนี้ยเอามาให้ครูเช็คเนี่ย คือครูก็จะเช็คเหมือนที่ครูสอนเราเนี่ยแหละพอพิสูจน์ได้ว่าสายตรงนี้มันขาดมันก็มีอยู่สอง choice อ่ะคือตัดต่อบัดกรีใหม่ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ตัดต่อบัดกรีใหม่ก็จะใช้วิธีอะไรครับ บัดกรีจากตรงขั้วนี้เดินสายขึ้นมาใหม่แล้วมาเข้ากับปลั๊กตรงนี้เลยอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ นะเราก็จะเก็บแค่ค่าเช็คกับค่าบัตรกีตัดต่อสายไฟไป นะแต่ในกรณีอย่างของรถลูกศิษย์ ก็คือเขาทำเองนะครับเขาเข้าใจว่า ซี เค พี มันเสีย เขาก็เลยไปซื้อไปเบิกชุดนี้มาใหม่ก็คิดเป็นเลขกลมๆก็คือพันหนึ่ง ดังนั้นก่อนจะจบคลิปนี้ก็คือเวลาเราตรวจสอบอุปกรณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยอย่าเพิ่งเช็คแค่ว่าเราแตะที่ตรงปลั๊กที่ปลายตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้ามิเตอร์ไม่ขึ้นหรือไม่ได้ตามค่ามาตรฐานอย่าเพิ่งรีบไปสรุปว่า ตัวอุปกรณ์มันเสีย มันต้องตรวจสอบลงไปในเชิงลึกต่อไปเหมือนที่ครูมาอธิบายให้ท่านชมได้ท่านฟังอยู่ นะครับอันนี้ไม่ได้เอาลูกศิษย์มาประจานหรือมาบูลลี่มาแซะอะไรเขานะครับทำเพื่อเป็นความรู้ นะซึ่งหลังจากวันที่เขาเอามาให้ครูเนี่ยเขายังบอกเลยว่าถ้าเขาเอามาให้ครูตรวจสอบก่อน เขาก็ไม่ต้องเสียตังค์พันหนึ่ง เพราะว่าปัญหาคือแค่อะไรครับ สาย ซี เค พี สีเหลืองมันขาด พอมันขาดนักเรียนที่เขามาเรียนกับครูครูก็สอนเรื่องตัดต่อบัดกรีสายไฟไปเขาก็แค่ตัดต่อบัดกรีสายไฟใส่ท่อหัวท่อย่นให้เรียบร้อยก็ใช้งานต่อไปได้ นะฮะ ก็ ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนที่จะเปลี่ยนเพราะว่าราคาก็ ถือว่าแพงเอาการอยู่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ